สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งมันครับ มาเบิ่งมันอีกแล้วพี่น้อง ต่อจากคลิปนั้น ที่ว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งมันที่บ่ได้ฉีดหยังครับ ใส่แต่ปุ๋ยครับ ใส่แต่ปุ๋ยทางดินพี่น้อง เบิ่งเลยครับ ต่างกันแฮงครับ ต้นสูงอาดลาดครับตัวนี้ ปลูกถี่ครับ แถวนี้เขาปลูกถี่พี่น้อง ปลูกถี่แฮง เบิ่งเลยครับ หญ้าบ่มีครับตัวนี้ รองพื้นสองเทื่อครับ โอ้ อันคลุมหญ้าสองเทื่อ โอ้ย เว้าผิด คลุมหญ้าสองเทื่อ เบิ่งเลยครับ หญ้าบ่ค่อยมี หัวก็จักสิเป็นจั่งใดครับ จั่งมาเบิ่งว่ามันสิต่างกันบ่กับฉีดทางใบ ฉีดขี้หมู แปลงที่ผมพาไปเบิ่งครับ ก่อนคลิปนี้เนาะ เอา <coughs> เบิ่งก่อนครับ ความแตกต่างครับ แต่ว่าก็ตัดสินหยังบ่ได้ดอกพี่น้อง จั่งมาเบิ่งตอนก่นเนาะ ว่าหัวมันสิเท่าใดครับ หัวมันสิอาดลาดบ่ หรือส่ำคอลิงครับ คอลิงนี่ให้พี่น้องไปคิดเอาเองเด้อ <laughs> พี่น้องไปคิดเอาเองครับ แปลงนี้ครับ ติดกับของผมครับ เบิ่งเลยครับ เนาะ 13 ไร่ครับ แปลงนี้ ติดกับของผม พุ้นละครับ มื้อก่นพุ้นละ จั่งมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ว่ามันสิเป็นแนวใด ทางนี้เฮ็ดมันแบบบ่ได้มีหลักการหยังเนาะพี่น้อง ปลูกไปครับ ปลูกถี่เพิ่นว่าสิได้หัวหลายบ่จัก ถี่อีหลีเด้อพี่น้อง เบิ่งเลยครับ ความถี่มัน ถี่ครับ มือเริ่มสั่นเลยพี่น้อง บ่มีไม้จับครับ เฮ็ดคลิปแบบมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อครับ มือใหม่ครับ เฮ็ดคลิป คลิปไร่มันครับ คลิปนี้เนาะ เฮ็ดไร่มันครับ คลิปสิมีไร่มันกับรถไถเนาะครับเนาะ คลิปนี้เนาะ <coughs> ที่เฮ็ดคลิปช่องนี้นะครับ ฝากติดตามนี่เด้อพี่น้อง บรรยากาศก็ดีครับพี่น้อง ใส่แต่ปุ๋ยทางใบบ่ใส่ตัวนี้ หัวสิเป็นจั่งใดเนาะ มา ต้นใด นี่บ่
โอ้ ต้นนี้บ่ บ่ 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 อย่าเพิ่ง ต้นนี้มันเป็นก้านแดง เดี๋ยวสิเอาก้านแดงให้ดู
มาเบิ่งก้านแดง เบิ่งพี่น้อง อู้ ปุ่น ดินแตกเป็นขุยเป็นขุยอยู่
ว้าย ตีนเลย
ปุ่นนะ โอ้
เห็นนะ ต้นน้อย
มันจักเดือนนี่
มัน 6 เดือน
มัน 6 เดือน
เฮ้ย
ปาดโธ่ นี่ก็มากวนเลยบัดนี้ งัวกินส่งบาดนี้ เอ้า งัวกินส่ง เอา บาดนี้มาเบิ่งครับ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย พุ่น มัน 6 เดือน ฉีดทางใบเทื่อหนึ่งครับตัวนี้ เบิ่งเอาโลดบาดนี้ สัวสิฮอดมื้อกลนพี่น้อง เบิ่งเลยครับ สัวสิฮอดมื้อกลน
เน่าเบิด
พอเน่าแล้วเนาะ เบิ่งครับ นี่ อุ้ย พุ่น โอ้ หัวดีครับตัวนี้ หัวดี หัวดี เดี๋ยวมื้อกลนสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อ เบิ่งครับ มื้อถอนสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกน้องเอ้ย ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ เอา คลิปนี้สั้นๆ ครับ พามาเบิ่งหัวมัน 6 เดือนครับตัวนี้ สบายส่ำนี้เนาะครับเนาะ ไปก่อนเด้อครับ